สวัสดีค่ะ ก็วันนี้วันที่ <coughs> 10 สิงหาคมนะคะ ก็ อาจจะใกล้วันแม่แต่ว่าไม่ได้เอาอะไรมาพูดเกี่ยวกับวันแม่เลยพอดี ซื้อของแล้วล่ะค่ะ เป็นของจากหน่วยงานราชการส่วนกลางก็ ซื้อกล่องดนตรีให้แม่นะคะ ก็ไม่ได้เอามาโชว์เพราะว่ามันเป็นแบบว่าของชิ้นเดียวแต่ว่า ราคาจากส่วนกลางก็แพงแต่ว่าเขาก็บอกว่าหักรายได้แล้วเขาก็จะให้การกุศลก็เลยไม่เป็นไรจ่ายแพงแต่ว่าเราก็ถือว่าทำบุญไปในตัวนะคะ ก็ถือว่าร่วมทำบุญ อันนี้ก็จะมาพูด พอดีเนี่ยไปซื้อของแถวร้านขายส่งอีกก็ไปหลายที่นะคะ เดี๋ยวจะแยกคลิปว่า ซื้ออะไรบ้าง มาชิ้นแรก อันนี้โบซื้อของร้านขายส่งนะคะ ก็ ร้านนี้ มีของเยอะนะคะ ส่วนใหญ่ เวลาโรงเรียนโบจัดงานก็ถ้าไปซื้อของร้านเนี้ยค่อนข้างที่จะถูกนะ ถ้าเกิด ใครแบบว่า จัดงานแล้วเอาไปแจกเด็กแล้วอยู่ขอนแก่นโบแนะนำร้านนี้นะคะ ก็โบไม่ได้อะไรนะ แต่ว่าโบเห็นโรงเรียนโบเนี่ยจะไปซื้อของร้านนี้ มันมีทั้งดอกไม้ ทั้งปากกาอะไรอย่างเงี้ย ดินสอเนี่ยถูกแล้วก็ของเยอะ ก็ร้านราชาพันธ์นะคะ <laughs> แต่ว่า เอาพูดแค่นี้แล้วกันนะ ก็แค่ว่าถ้าเกิดหน่วยงานราชการอยากจะประหยัดเงินก็ไปซื้อร้านนี้ของเยอะดี เพราะว่าถ้าซื้อเป็นร้านที่โบซื้อเครื่องเขียนเนี่ย มันก็จะได้ราคาปกติ ซึ่งมันก็ถือว่าแพงนะคะ เวลาบางทีเราสามารถเบิกเงินสดไปซื้อของแจกเด็กได้ ก็ ใครสนใจก็ลองไปดูนะ ถ้าอยู่แถวขอนแก่น ก็คือของมันเยอะ แล้วก็ราคาไม่แพง แล้วก็ ค่ะ ก็เอามาแจกเด็กก็จะประหยัดเงินได้เยอะกว่าซื้อของจากร้านขายเครื่องเขียนทั่วไปอะค่ะ มาดูเลยนะคะ ชิ้นแรก อันนี้เป็นปากกาสีน้ำ รุ่นนี้โบยังไม่มี โบก็เลยซื้อมาค่ะ เป็นรุ่นหัวสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ อันนี้ราคา 90 บาท โบคิดว่าราคาจริงๆน่าจะอยู่ ถ้าร้านเครื่องเขียนน่าจะ 120 นะ ก็เลยมันถูกดี ก็เลยซื้อมารุ่นหนึ่ง แต่ว่ามันมีหลายแบบนะคะ แต่โบซื้อแบบนี้มา มีให้เลือกเยอะดีค่ะ พวกเครื่องเขียนแล้วราคาก็ไม่แพง แต่บางชิ้นโบเห็นแพงนะ แต่ก็เราสามารถดูราคาก่อนแล้วเราค่อยคิดว่าเราจะซื้อได้หรือเปล่าค่ะ ก็ ชิ้นนี้ก็ถือว่าไม่แพงมากค่ะ ถ้าเครื่องเขียนน่าจะแพงกว่านี้ อันนี้ร้านขายส่งโบซื้อมาชิ้นเดียว ส่วนอันนี้เป็นสีปากกาสีน้ำนะคะ อันนี้ 50 บาทได้ 12 สี อันนี้ก็ถูกนะ ถ้าร้านเครื่องเขียนน่าจะสัก 75 ได้มั้ง แต่ส่วนใหญ่เขาจะมีแต่ยี่ห้อยาย่าแล้วก็ตาฮอตนะคะ ที่เห็นนะ แต่ว่ายี่ห้ออื่นๆนะไม่ค่อยเห็น แต่ว่าโบว่ายี่ห้อตาม้า ถ้าเป็นปากกาสีน้ำแบบนี้ก็ดีก็เลยซื้อมาค่ะ อันนี้ก็ถือว่าถูกเผื่อไว้ใช้ แล้วก็อันนี้เป็นลิควิด ยี่ห้อเนี้ยโบซื้อมาหลายรอบแล้วนะ อยากจะบอกว่าราคาถูกแล้วก็ดีนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วย แต่ว่าไม่ได้แนะนำว่าให้ไปดมกลิ่นลิควิดนะคะ เพราะมันคือสารระเหย ถ้าใครอยากได้ลิควิดราคาถูกมีงบจำกัดนะ เป็นเด็กนักเรียน ก็ซื้อยี่ห้อนี้มาแบบว่าจะประทับใจในคุณภาพมาก ยี่ห้อนี้นะคะ ก็ราคาไม่แพง คือ เอาเป็นว่าต้องบอกว่าราคาถูกแล้วก็เป็นของดีใช้ได้ดีค่ะ แต่ถ้าจะถามว่าหัวมันมีโอกาสแห้งไหม มันก็มีสูง ก็ถ้าเกิดใครอยากได้ของราคาถูกแล้วก็ดีรุ่นนี้เลยนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วย แล้วก็มันมีหลายรุ่น โบซื้อรุ่น โบอยากได้ลายการ์ตูนนี้นะ แต่ว่าลายหมาลายแมวอะไรก็อยากได้ <laughs> ก็เลยคิดดูว่าชอบลายไหนมากกว่ากัน ก็เลยซื้อรุ่นนี้ เพราะมีค่อนข้างให้เลือกเยอะนะคะ แต่ว่าไอ้รุ่นหลอดใหญ่นะคุ้ม แต่ว่าราคาแพงกว่านี้ 10 บาท แต่ว่าบังเอิญว่าโบเคยซื้อไปแล้ว ก็เลยอยากจะซื้อแบบว่าแท่งใหม่ๆมาใช้ แต่ว่าเป็นยี่ห้อนี้ลองไปใช้ดูนะ เราจะติดใจกับคุณภาพ แล้วก็ราคาไม่แพงจริงๆค่ะ ต้องแนะนำเลยตัวนี้ เอาไปแจกเด็กก็ดีนะคะ เด็กจะได้ใช้ได้จริงๆ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายจากซื้อของร้านขายส่งนะคะ ก็อันนี้เป็นปากกา marker ตามานะคะ อันนี้ราคา 130 บาทได้ 12 สีก็ถูกนะ เพราะว่าโบเคยซื้อแท่งหนึ่งเนี่ย อย่างถูกสุดก็ 12 บาทหรือ 15 บาทนะ แท่งหนึ่ง บางร้านก็ขาย 20 บาทไปเลยต่อแท่ง ซึ่งอันนี้มี 12 สีแล้วตกแท่งละ 10 กว่าบาทก็ถือว่าถูกค่ะ ก็ใครสนใจก็ลองไปดูนะคะ ก็หมดแล้วที่ซื้อของจากร้านขายส่งนะคะ วันนี้ ก็เดี๋ยวมีอีกหลายคลิปอยู่เดี๋ยวจะแยก แล้วก็จะบอกแล้วกันนะคะว่าซื้อมาวันไหนซื้อที่ไหนบ้าง สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ